มาที่อุบลราชธานีกันบ้างค่ะ ที่อุบลราชธานีประชาชนทั้งในและนอกเขตพื้นที่นะคะ ก็ทยอยเลือกตั้งล่วงหน้าต่อเนื่องค่ะ มีประชาชนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากว่า 16,000 คนค่ะ บรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะคะ ที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปถนนแจ้งสนิทอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ผู้สูงอายุคนวัยทำงานหนุ่มสาวนะคะทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงเช้า ก่อนเปิดหีบเลือกตั้งค่ะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่อุบลราชธานีเขต1ที่ลงทะเบียนไว้ทั้งสิ้น 16,791 คนค่ะ เป็นผู้อาศัยอยู่นอกพื้นที่ 4,940 คนค่ะ โดยผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนส่วนใหญ่นะคะ บอกว่ามีผู้สมัครและพรรคที่ต้องการเลือกอยู่ในใจแล้ว เมื่อเดินทางมาถึงและรับฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ ก็สามารถเข้าไปที่คูหาลงคะแนนได้ทันทีค่ะทำให้บรรยากาศคึกคักแล้วก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ เปิดจุดอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ และคนพิการที่เดินทางมาไม่สะดวกเป็นกรณีพิเศษด้วยทำให้การลงคะแนนนั้นไม่ถึงกับติดขัดค่ะ หรือผู้มีสิทธิ์ต้องรอใช้สิทธิ์เป็นเวลานานก็คืออำนวยความสะดวกได้บรรยากาศก็คึกคักนะคะ